สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผม BankBankChannel ครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Special Force Net นะฮะ ผมไม่ได้เล่นตั้งนานละ ไหนจะไปดูฝีมือหน่อย ว่าจะแพ้หรือชนะ อ้าวเฮีย ค้างเลย ค้าง ออกมาเร็ว ไอ้เสียเด้ เร็วเร็ว นานไปปะเนี่ย อือหือ ค้างจริงๆ ขออภัยที่แลกนะฮะ ให้กูสักตัวก็ได้เอ้ย เปียก มันแลกทุกคนหรือเปล่า มันมองทางไม่เห็นเลยเลย ขอขอสักตัวไม่เล่นตั้งนานละขอสักตัว เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนเห็น ได้ปะน่าได้ยังหนึ่งอ๋อ แปลกมากเฮ้ยเจอเจอเจอ อ้าวแบต ถอดถอดสายชาร์จถอดสายชาร์จเอ้ยมันเห็นแล้วมันเห็นแล้วโดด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 ตายดิอ้าวอย่าค้างเลย อะไรวะ โอ้ยังแพ้อีกเหรอ ขออภัยที่แลกด้วยนะครับ ดูดูโอ้โหโอ้โห แหลกมากเลยนะฮะสามารถติดตามรับชม